รายงานผลการปฏิบัติงาน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่สอง รอบการประเมินงานตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้รับการประเมิน นางสุภัตราคำจันทร์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนากระแซงศึกษา เกิดเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสาม ปี รับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก อายุราชการ ยี่สิบเก้า ปี จบการศึกษาสูงสุดในหลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนนากระแซงศึกษา ซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง ตั้งอยู่ที่ตำบลนากระแซง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ห้าร้อยสิบสี่ คน ข้อมูลบุคลากร ข้าราชการครู จำนวน ยี่สิบเจ็ด คน บุคลากรจำนวน เก้า คน รวมบุคลากรทั้งสิ้น สามสิบหก คน สรุปรายงานผลการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่หนึ่ง หนึ่ง การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ได้พัฒนาและใช้นวัตกรรมเพื่อบริหารสถานศึกษา ซึ่งเป็นการบริหารจัดการเชิงรุก ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปตามกรอบภาระงานตามมาตรฐานตำแหน่งดังนี้ การบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้ สี่ จี เอ็น เค เอส Model นวัตกรรมพัฒนาองค์กรโรงเรียนนากระแซงศึกษาในการบริหารงานโรงเรียนนากระแซงศึกษา ได้นำนวัตกรรม สี่ จี เอ็น เค เอส Model มาเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการ ซึ่งนวัตกรรมดังกล่าว เกิดจากความร่วมมือของผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ในการพัฒนานวัตกรรมตามกระบวนการ Research and Development กรอบความคิดสำคัญ สี่ จี เอ็น เค เอส Model คือการดำเนินงานโดยมุ่งไปสู่ความสำเร็จ ตามเป้าหมายของมิติ สี่ จี ได้แก่ Good Administrator ผู้บริหารดี มีคุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ ประสานสัมพันธ์ ทันเทคโนโลยี บริหารมีประสิทธิภาพ Good School ห้องเรียนสะอาด บรรยากาศแวดล้อมดี เทคโนโลยีทันสมัย ปลอดภัยต่อผู้เรียน Good Teacher เป็นครูวิถีใหม่ ใส่ใจคุณภาพการศึกษา พัฒนานวัตกรรม ก้าวนำเทคโนโลยี Good Student แต่งกายดี มีความรู้คู่คุณธรรม เปี่ยมล้ำทักษะชีวิต มีจิตสาธารณะ กำหนดรูปแบบการทำงานด้วยขั้นตอน พี ดี ซี เอ บนพื้นฐานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้กรอบ เอ็น เค เอส N New Normal โอกาส คุณภาพ ประสิทธิภาพ ความปลอดภัย K Knowledge ผลสัมฤทธิ์ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และ S Skill ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน การบริหารเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ได้กำหนดนโยบายให้ทุกกลุ่มงานนำลงสู่การปฏิบัติ ดำเนินงานตามบริบทแต่ละกลุ่มงาน โดยมีการวิเคราะห์ขอบข่ายงาน กำหนดแผนงาน ดำเนินงานตามแผนงาน สะท้อนปัญหาเพื่อนำไปสู่การพัฒนา ใช้ความร่วมมือจากทุกฝ่าย เพื่อให้ดำเนินงานสอดคล้องและส่งเสริมซึ่งกันและกัน ตามโครงสร้างการบริหารงานของสถานศึกษาทั้ง ห้า ฝ่าย จากการบริหารโดยใช้ สี่ จี เอ็น เค เอส Model ได้สะท้อนให้เห็นว่า มีการปฏิบัติงานที่สอดคล้องตามกรอบมาตรฐานตามตำแหน่งอย่างครบถ้วน ในด้านการบริหารวิชาการ การบริหารจัดการสถานศึกษา การเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ การบริหารงานชุมชน ในเรื่องของการสร้างและพัฒนาเครือข่ายชุมชนเพื่อพัฒนาการศึกษา ซึ่งนำผลสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนดไว้อย่างครบถ้วน ด้านการพัฒนาตนเองในฐานะผู้นำของสถานศึกษา ได้นำ สี่ จี เอ็น เค เอส Model มาเป็นกรอบทิศทางในการพัฒนาเพื่อก้าวไปสู่การเป็น Good Administrator โดยการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ด้วยวิธีการศึกษาเอกสารงานวิชาการ เข้ารับการอบรมสัมมนา ศึกษาดูงาน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้องค์ความรู้ทางด้านวิชาการ แล้วนำความรู้ไปสู่การบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียน ผู้ปกครอง ครู บุคลากร ตลอดจนชุมชน เชื่อมั่นว่าในการบริหารสถานศึกษาของโรงเรียนนากระแซงศึกษา จะสามารถสร้างคุณภาพให้เกิดกับผู้เรียน ชุมชน ตลอดจนบรรลุเป้าหมาย ในด้านการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สอง การพัฒนางานตามประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา สภาพปัญหาที่นำไปสู่ประเด็นท้าทาย จากการวิเคราะห์ข้อมูลและการสะท้อนปัญหาในด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ร่วมกับผู้เกี่ยวข้อง พบว่าครูผู้สอนยังขาดสื่อนวัตกรรม ที่ใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่ทันสมัย ไม่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน สื่อไม่สามารถทำให้บรรลุเป้าหมายในการจัดการเรียนรู้ได้เท่าที่ควร การมีส่วนร่วมและความสนใจของผู้เรียนยังมีผลไม่เป็นที่น่าพอใจ ด้วยสภาพปัญหาดังกล่าว จึงนำไปสู่ประเด็นท้าทายในการพัฒนาสมรรถนะครูด้านความคิดสร้างสรรค์ เพื่อให้ครูสามารถสร้างนวัตกรรม และนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้ วิธีการดำเนินการให้บรรลุผลตามประเด็นท้าทาย จากสภาพปัญหาดังกล่าว ได้นำไปสู่กระบวนการแก้ปัญหาโดยใช้โมเดล การนิเทศด้วยการโคชชิ่งครู สู่การสร้างนวัตกรรม ประกอบไปด้วยกระบวนการทำงาน คือ ศึกษาข้อมูลพื้นฐาน กำหนดแผนงาน ดำเนินการนิเทศครูสู่การสร้างนวัตกรรม สร้างสัมพันธภาพการเรียนรู้ เผยแพร่สู่สาธารณชน สรุปการดำเนินงานแต่ละกระบวนการดังนี้ หนึ่ง ศึกษาข้อมูลพื้นฐาน สภาพปัญหา บริบทสภาพแวดล้อม แนวทฤษฎีเพื่อนำไปสู่การวางแผนแก้ปัญหา สอง กำหนดแผนงาน เพื่อวางแผนการนิเทศ สาม ดำเนินการนิเทศครูสู่การสร้างนวัตกรรม ภายใต้แนวความคิด การนิเทศครูเพื่อนำสู่การสร้างนวัตกรรม โดยเน้นหลักการโค้ชชิ่ง เพื่อให้ครูได้พัฒนานวัตกรรมแบ่งเป็น สาม ระยะ ได้แก่ ระยะที่ หนึ่ง สร้างนวัตกรรม เป็นการนิเทศให้ความรู้ ข้อเสนอแนะ เพื่อนำไปสู่การพัฒนานวัตกรรมของครูผู้สอน ระยะที่ สอง นวัตกรรมการเรียนรู้สู่ห้องเรียน เป็นการนิเทศเพื่อติดตามการนำนวัตกรรมสู่การจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอน พร้อมทั้งให้ข้อเสนอแนะ เพื่อปรับปรุงนวัตกรรมให้ดียิ่งขึ้น ระยะที่ สาม สรุปและสะท้อนผล เป็นการนิเทศเพื่อสรุปและสะท้อนผลเมื่อสิ้นสุดการสร้าง และการนำนวัตกรรมไปสู่การจัดการเรียนการสอน สี่ การสร้างสัมพันธภาพการเรียนรู้ โดยผู้บริหาร ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องดำเนินการนิเทศ ติดตาม ให้ข้อเสนอแนะแบบกัลยาณมิตร ให้การช่วยเหลือ ส่งเสริมเพื่อให้การสร้างนวัตกรรมไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้บรรลุตามเป้าหมาย ห้า เผยแพร่สู่สาธารณชน คือการเผยแพร่ข้อมูล องค์ความรู้ นวัตกรรม ผลงาน ที่เกิดจากกระบวนการทำงานในการใช้รูปแบบการนิเทศ ผลลัพธ์จากการดำเนินงานตามประเด็นท้าทาย ปรากฏผลดังนี้ หนึ่ง ครูผู้สอนโรงเรียนนากระแซงศึกษา เป็นผู้มีสมรรถนะด้านความคิดสร้างสรรค์ คิดเป็นร้อยละร้อย สอง ครูผู้สอนโรงเรียนนากระแซงศึกษา มีสื่อนวัตกรรมที่นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน คิดเป็นร้อยละร้อย สาม ผู้เรียนที่ได้รับการกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้สื่อนวัตกรรม มีผลการพัฒนาหลังการใช้สื่อนวัตกรรมที่สูงขึ้นกว่าก่อนใช้นวัตกรรม องค์ประกอบที่ สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ในด้านการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ได้บริหารสถานศึกษาให้บรรลุตามนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด ดังนี้ หนึ่ง การดำเนินงานแผนปฏิบัติการ ได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ดำเนินงานตามแผนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สรุปการดำเนินงานในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา ได้ดำเนินงานตามแผนงาน ในส่วนของโครงการจำนวน ยี่สิบแปด โครงการ คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดหกแปด ในส่วนของกิจกรรม จำนวน ห้าสิบหก กิจกรรม คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดแปดห้า สอง นโยบายการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย กำหนดให้มีนโยบายเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา มีแผนงาน การดำเนินงาน การกำกับติดตาม กิจกรรมเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา อาทิ กิจกรรมพัฒนาอาคารสถานที่ กิจกรรมพัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียน กิจกรรมพัฒนาระบบสาธารณูปโภค การจัดการสถานศึกษาตามมาตรการ Safety Zone in School การบริหารจัดการตามระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center มาตรการเกี่ยวกับการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบ เก้า สาม นโยบายการยกระดับคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบายและกิจกรรมที่เกี่ยวกับการบริหารด้านวิชาการที่ครอบคลุมด้านการพัฒนาหลักสูตร การจัดการกระบวนการเรียนรู้ ระบบการนิเทศ การวัดประเมินผล การส่งเสริมด้านพัฒนาสื่อนวัตกรรม โดยกำหนดการดำเนินงานในโครงสร้างการบริหารงาน ให้สอดคล้องและส่งเสริมสนับสนุนการบรรลุตามนโยบาย เพื่อให้การยกระดับคุณภาพการศึกษาเกิดประสิทธิภาพสูงสุด สี่ นโยบายการสร้างโอกาส ความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย กำหนดให้มีการดำเนินงานและกำกับติดตามกิจกรรมที่เกี่ยวกับการสร้างโอกาส ความเสมอภาคทางการศึกษา อาทิ การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน การดำเนินงานแนะแนวของสถานศึกษา การบริหารจัดการฐานข้อมูลระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน ระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล การส่งเสริมสนับสนุนด้านสวัสดิการ ทุนการศึกษาให้กับผู้เรียน เป็นต้น องค์ประกอบที่ สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นผู้ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศไทย และการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ปฏิบัติตามกฎวินัย กฎระเบียบของทางราชการอย่างเคร่งครัด ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลา อุทิศตนต่อการปฏิบัติหน้าที่ รักษาเกียรติของตำแหน่งหน้าที่ ดำเนินชีวิตโดยยึดหลักคุณธรรมจริยธรรมอันดีงาม เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของสังคม ประพฤติปฏิบัติตนโดยยึดหลักจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างเคร่งครัด เอาใจใส่ช่วยเหลือส่งเสริมให้กำลังใจแก่ผู้เรียน บุคลากรตามบทบาทหน้าที่ด้วยความยุติธรรม ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้ร่วมวิชาชีพในทางสร้างสรรค์ สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ สร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา รักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม จากที่กล่าวมาข้างต้น เป็นบทสรุปในการปฏิบัติงานที่เกิดจากการบริหารสถานศึกษา ที่มุ่งเน้นสู่เป้าหมายความสำเร็จอย่างเต็มกำลังความสามารถ ซึ่งผลจากการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพดังกล่าว ส่งผลให้เกิดผลงานดีเด่นที่เกิดกับตนเอง สถานศึกษา ครู บุคลากร และนักเรียน ดังนี้ ผลงานดีเด่นที่เกิดกับตนเอง หนึ่ง เป็นครูที่ปรึกษาการประกวด Cover Dance เนื่องในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง เป็นที่ปรึกษาในการพัฒนางานให้กับบุคลากร เพื่อพัฒนาตนเองตามกรอบสมรรถนะวิชาชีพครู จนมีผลงานดีเด่นเป็นเชิงประจักษ์ได้รับรางวัลจำนวน เจ็ด ราย สาม เป็นวิทยากรการบรรยายพิเศษเรื่อง การส่งเสริมการอ่าน เนื่องในกิจกรรมส่งเสริมการอ่านโครงการห้องสมุดมีชีวิต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่ เป็นวิทยากรกิจกรรมค่ายเยาวชนคนดูดาว Astronomy Camp ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลงานที่เกิดกับสถานศึกษา โรงเรียนนากระแซงศึกษามีผลงานดีเด่นได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง รางวัลระดับดีมาก การประกวดนวัตกรรมการพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูงของนักเรียนระดับชั้นม.ต้น โครงการนวัตกรรมเพื่อชุมชน ซี ไอ พี โดยใช้พื้นที่เป็นฐาน สอง รางวัลชมเชย การประกวดคัดเลือกสื่อและนวัตกรรมการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และความตระหนักรู้ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต โรงเรียนสุจริต ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม รางวัลดีเด่น วิธีปฏิบัติที่ดีเลิศ การนำผลการประเมิน โอเน็ต ไปใช้ในการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา การวัดประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน สี่ รางวัลยอดเยี่ยม ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ผลงานที่เกิดกับครูและบุคลากร หนึ่ง นายพิทักษ์แผงอ่อน รองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข เนื่องในวันครูโลก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทผู้บริหาร สอง บุคลากรได้รับรางวัลจากการประกวดนวัตกรรมการพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูงของนักเรียนระดับชั้นม.ต้น ผ่านโครงการนวัตกรรมเพื่อชุมชน ซี ไอ พี โดยใช้พื้นที่เป็นฐาน คือนางพิมพิชยาวันคำ นางสาวยุวภาเหลากลม นางสาวทันชนกจวนสาง และนางสาวสริยาพรนวลภูมิวัน สาม นางสาวพัชราพรสายทากุล มีผลงานดีเด่นได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข เนื่องในงานวันครูโลก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทครูผู้สอน รางวัลเหรียญเงิน การประกวดรางวัลทรงคุณค่า สพท.โอเบกอวอร์ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายการครูผู้สอนยอดเยี่ยม กลุ่มสาระเทคโนโลยี ด้านวิชาการ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลชนะเลิศการประกวดรางวัลทรงคุณค่า สพท.โอเบกอวอร์ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายการครูผู้สอนยอดเยี่ยม กลุ่มสาระเทคโนโลยี ด้านวิชาการ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม โรงเรียนคุณธรรม สพท.ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลครูที่ปรึกษาการประกวด Cover Dance เนื่องในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่ นางสาววรรณิภาพรหมศรี ได้รับรางวัลครูที่ปรึกษาการประกวด Cover Dance เนื่องในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลงานดีเด่นที่เกิดกับผู้เรียน ดังนี้ หนึ่ง นักเรียนได้รับรางวัลการประกวดนวัตกรรมการพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูงของนักเรียนระดับชั้นม.ต้น ผ่านโครงการนวัตกรรมเพื่อชุมชน ซี ไอ พี โดยใช้พื้นที่เป็นฐาน สอง รางวัลเข้าร่วมการประกวด Cover Dance เนื่องในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม รางวัลเข้าร่วมการแข่งขันการตอบปัญหากฎหมาย เนื่องในวันรพี ระดับชั้นม.ปลาย ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา